ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เอา ไม้ตัวอย่างมาโชว์ ให้ ลูกค้าได้ดูกันครับ สวัสดีครับชวนชมน้องของขวัญครับ ห่างหาย ไปหลายวันลูกค้าก็เริ่มทักแล้วว่าไม่ช่วงนี้ไม่ค่อยลงไม้ ก็อย่างที่บอกอะครับ ยุ่งๆทำไม้ให้ลูกค้าอยู่ครับ นะครับ เยอะเลย ก็เลยไม่ค่อยมีเวลา อันนี้คือนีโม่นะครับ นี่ครับ อันนี้คือไม้ตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็ยังจะเก็บไว้ทำอยู่เนาะ นี่นะครับ อยากให้ชมความสวยของนีโม่ แต่เมื่อคืนฝนดันมากระหน่ำอีก ไม่น่าเลย ดอกเลยเหี่ยวๆโทรมๆไปเยอะเลยครับ เพราะว่ามันตกนานมาก นี่นะครับ ออกใหม่ๆเขาก็ <coughs> จะเหลืองครับเนี่ยครับ อย่างตูมๆนี่ก็จะเป็นเหลืองเลย แล้วเขาก็ค่อยกัดสีกัดสี แล้วกัดมากๆจะเป็นโทนนี้ครับ โทนนี้จะสวยมาก นะครับ อันนี้จะเป็นกัดระยะกลางๆเนี่ยครับ คือ ผมบอกเลยว่าถ้าปกติอ่ะ ดอกจะพึบเต็มหัวดอกดกมากครับ นี่ครับ แต่ว่าดอกตูมเขาก็เนี่ยครับเขายังมาไม่เต็มที่ นะครับ ปกติดอกนี่เต็มหัวพึบเลยครับ สวย แต่ว่าฝนกระหน่ำดูเลยครับ ใบร่วงหมด ใบเหลืองใบร่วงหมด อันนี้ก็ โอ้โห พยายามประคอง อยากให้ลูกค้าเห็นดอกเนาะ อยากให้ลูกค้าเห็นความสวยเฉดสี ก็น่าจะประมาณสัก แล้งนะครับ ถึงจะมีเยอะจำนวนเยอะ ใหม่ๆเขานี่จะเหลืองเลยนะครับเนี่ย แล้วก็มีลูกค้าบางท่านนะครับ ยังไม่ค่อยรู้จัก ราชินีชุดแดง อันนี้ผมเอาตัวอย่าง ให้ดู อันนี้ มายังไม่เต็มที่นะครับ อันนี้เพิ่งจะเริ่ม ช่อหนึ่งก็ประมาณนี้ครับ อันนี้คือยังมาแบบไม่เต็มที่ครับ เดี๋ยววันนี้บานเต็มที่มาเต็มที่ผมจะถ่ายให้ดู ว่าต่อช่อหนึ่งมันดกขนาดไหนครับ นี่ครับ ราชินีชุดแดง ที่ผมทำไว้ก็ นี่ก็ใช่ครับราชินีชุดแดงนี่ก็ใช่ คือเขาทำกันเขาจะทำกันไม่กี่กิ่งหรอกครับเนี่ย ลูกค้าลองนึกภาพดูว่า ถ้าดอกมาเป็นต่อช่อต่อกิ่งมาเป็นก้อนอย่างนั้นน่ะ แล้วกิ่งเยอะขนาดนี้ครับ โอ้โหคงจะน่าเกลียดน่าดู นี่ก็ใช่ราชินีชุดแดงนี่ก็ใช่ เขาทำไว้เยอะอยู่หลายกระถางอยู่ อันนี้ก็จะเป็น พอลล่า อันนี้กิ่งเพียบเลย อันนี้อะไร นี้โมลิน่า ผมเอาตอยักษ์มาทำเลยนะ แล้วก็ มาดู เอาไม้ มาแบ่งเล็กๆน้อยๆครับ ก็ จะมี8นิ้วมีทองเนื้อ9 8นิ้วมีลาเต้ มีแดงแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นปริชาติเป็นดอกตัวเดียวก็ต้นใหญ่นี่ครับ เป็นปริชาติ ดอกก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้เอกมงคลหนึ่งครับ อันนี้เป็นโขดเก่าๆนะ นี่เอกมงคลหนึ่ง อันนี้ก็เหลืองบานบุรีครับออกใหม่ๆก็จะเป็นเหลืองเนาะ ก็จะกัดสีโทนสีอันนี้ดอกก็เริ่มมาทุกช่อเหมือนกันครับ ก็น่าจะมีไม้แบ่งแค่นี้แล้วครับ ส่วน <coughs> ไม้พวกนี้ก็ ทำให้ลูกค้าดังนั้นเลยครับ อ้อ เดี๋ยวค่อยไปทีเดียวแล้วกัน ต้นที่หนึ่งทองเนื้อเก้าครับ150 บาท ต้นที่สองลาเต้150 บาท ต้นที่สาม แดง นี่ครับ150 บาท อันนี้โขดเต็มเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ อันนี้ปริชาติ ตัวนี้กิ่งสวยมากนะครับเพราะว่า ตัดทดแล้วก็ ไม้กิ่งค่อนข้างจะสวยนะครับเป็นดอกตัวเดียวกัน ตัวนี้ครับ อันนี้บานมา3 วันแล้วเนี่ย เอามาหลบฝนงั้นไม่ได้เห็นแล้วครับ ต้นที่สี่150 บาท อันนี้ก็ถัง11 นิ้วนะครับเหลืองบานบุรี นี่ครับ ดอกกำลังมาทุกช่อครับ ต้นที่5นี่11 นิ้ว350ครับ แล้วก็ อันนี้11 นิ้วเหมือนกันแต่พุ่ม ผมว่ามันเกินกระถางไปแล้วดูครับ12 นิ้วก็เกินพุ่มเขาอะครับ พุ่มใหญ่มาก ตัวนี้ ต้นที่6ตัวนี้400ครับ ปริชาตินะครับ แล้วก็มาตัวนี้เอกมงคล1ครับ เป็นโขดเก่าโขดเก๋า สวยครับ โขดเก่าโขดเก๋าอยู่ในกระถาง12นะครับแต่เขามีรอยแผลเก่าตรงนี้เนี่ยครับ ก็จะมีรอยแผลเก่านี่ แต่โอ้โหแต่โขดเนี่ยผมบอกเลย สุดยอดอะ โขดเก่าโขดเก๋า คือพวกนี้ ความ ต้นเนี้ยต้นที่7ต้นที่7ต้นเนี้ย ผมแบ่งไป500แล้วกัน ถ้าไม่มีตำหนิเนี่ยคือต้นนี้มันแบ่งไม่ได้หรอก500ครับเพราะว่ามันใหญ่ ใหญ่แล้วก็เก๋าสวย นะครับ เอกมงคล1ดอกเขามา ประมาณนี้ครับ สวย ก็มีไม้มาแบ่งแค่นี้แล้วครับเพราะว่า ดอกมันไม่ค่อยมีอ้อ เดี๋ยวไม่นั่นเดี๋ยวผมจะพาไปดูฝั่งนู้นก็ได้ครับมันน่าจะมีไม้ พวกราชนีพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมจะพา ไปดูเนาะเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะเอาไม้อะไรมาแบ่งก็ แค่อยากวันนี้อยากเอานีโม่มาโชว์เฉยๆ อ้อแล้วก็ เดี๋ยวผม นี่พี่บอย อยากเห็นเนาะ นะครับพี่บอย ใหญ่พอไหมครับ ก็พี่ลองคิดดูว่ามันใหญ่ขนาดไหน เนี่ยครับ อันนี้ลำเดียว แล้ว1 2 3 4 5 6 7 8ยังไม่รวมลำเล็กๆ8ลำใหญ่ๆขนาดเนี้ยที่อยู่บนโขดได้พี่บอยลองวาดภาพว่ามันต้องใหญ่ขนาดไหน8ลำที่อยู่บนโขดได้โขดต้องใหญ่ขนาดไหน สูง นี้ ตอดำด้วยนะครับ ครับก็เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้นนะครับ กราบขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ ครับมาต่อกันจาก ฝั่งนู้นนะครับอันนี้คือราชินีกิ่งตอน กิ่งปะการังใหญ่ๆครับ นี่นะครับ โคตรใหญ่ โอ้ย โอ้ย นี่จะเปลี่ยนกระถางแล้วนะครับ อันนี้มันจะมีรอยเก่านิดนึงนะครับ แต่ไม่ได้เป็นไร นี่นะครับ โอ้ย กิ่งปะการังสวยๆเลย อันตรงนี้01แล้วกัน 2,000 ค่าส่ง100ครับ ใหญ่นะครับ กิ่งปะการังเลยครับสวย แล้วก็มา ต้นที่สองนี้ผัดใบกำลังแตกใบอ่อนครับ สูงใหญ่ นี่ครับ อุ้ย02 2,000ครับค่าส่ง100กิ่งตอนพอจะเลี้ยงให้ใหญ่ขนาดนี้โอ้นานครับ แล้วก็ มี รู้สึกแดงอุดมทรัพย์จะหลงอยู่ต้นหนึ่งครับ เอาไป03ใน11นิ้ว350ครับ ค่าส่ง60 บาท พุ่มกว้างอยู่นะครับ หลงอยู่ต้นหนึ่ง แล้วก็ ตัวนี้ เป็นรากตะขาบวังท่าหลวงครับ ทรงฉัตร 04 แล้วกัน 550ครับ ค่าส่ง 60 บาท ทรงฉัตรสวยๆเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นช่วงทำไม้ นี่ก็ราชนีชุดแดง นี่ก็เอกมงคล2นั่นก็ราชนีชุดแดงทำทิ้งไว้ อันนี้ ตัวนี้ทำไว้แต่ว่าไม้มันยังไม่พร้อมครับ อันนี้คือส้มไต้หวันนะครับ ไม้ชั้นเดียว ส้มไต้หวัน เนี่ยครับ ส้มไต้หวัน ตรงนี้ก็เสียบทิ้งไว้นะครับ ก็ช่วงนี้มันไม่มีดอกครับ ไม่รู้ว่าจะเอาไม้อะไรมาแบ่ง ก็ ช่วงดูเลยครับ โล้นหมดเลย คือฝนก็หน่ำก็หยุด ฝนหยุดไปได้ประมาณสัก 4-5 วันทำท่าจะดีนะครับ เมื่อคืนลงอีก ก็ สภาพ อย่างที่เห็นนะครับ คือใบดอกอะไรมันยังไม่ค่อยสวย เพราะว่าผมยังไม่มีเวลาทำ มัวแต่ยุ่งทำไม้ พรุ่งนี้จะเป็นคิตตี้ เดี๋ยว อันนี้ของคุณพี่ณัฐการ เดี๋ยวผม อีก2 วันผมว่าจะตัดทดแล้วนะครับ ตัดทดรอบนี้มันก็น่าจะเป็นพุ่มแล้ว ผมจะตัดทดให้ มันก็น่าจะ ตัดทดรอบนี้มันก็น่าจะสวยครับ นี่อันนี้ของพี่บอย เนี่ยครับ ถ้าฝนไม่กัน พอฝนหยุดมาได้ 4-5 วันทำท่าจะดีเมื่อคืนฝนลงอีก เนี่ยโอ้โหออกมาบันเทิงแน่ เนี่ยครับ กำลังเลยดอกกำลังพุ่งกำลังมาเลยพอฝนหยุด เปล่าแล้วเมื่อคืนฝนลงมาอีกใบร่วงทุกวันเลยครับเนี่ยครับกอง นี่แต่ใบ ร่วงจนจะหมดอยู่แล้ว แล้วดูดอกมาเดี๋ยวโห ขาวซากุระเนี่ยครับ ที่ผมบอกว่ามันดกมากเนี่ย เหลือแต่ดอก แล้วดอกมาทุกช่อ เนี่ยครับ ดอกเขาดกมาก บวกก็ กุลวดี สวยครับ ของพี่บอย นี่นะครับไม้ KN นี่ครับดอกจะสวยมาก เนี่ยครับ KN 169ครับ ที่ผมบอกว่าใบจะคอมแพค สวย แต่นี่ใบเขาเริ่มแก่แล้ว เขาจะผลัดใบแล้ว ดอกสวยมาก อันนี้โซโคสีสายดอกดก ก็ดอกก็ทำท่าจะมาก็เนี่ยครับ พอฝนตกก็อย่างว่าแหละหน้านี้นะครับเนี่ย นี้ก็มีแต่ดอกเป็นก้อนเป็นก้อนทั้งนั้นเลยครับแต่ว่าเดี๋ยวฝนลงเยอะๆก็หมดอีกครับ ดอกทั้งนั้นเลย ตัวนี้ก็ดอกดกมาก โอ้ ผมอะหลง นีโม่ผมเอาไว้จากฝั่งนู้น เนี่ยผมมานี่ผมนึกขึ้นได้ว่าผมมีนีโม่ต้นใหญ่นี่อีกต้นหนึ่งทำไว้ ด้วย เนี่ยครับ ดอกกำลังมาเลยนีโม่ แล้วรากก็โขดก็สวยด้วย นี่ขนาดช่วงนั้นใบร่วงไปเยอะแล้วเนี่ยครับ นี่ดอกเขากำลังมาทั้งนั้นเลย กำลังตูม นี่ครับดอกกำลังตูม นี่ดอกเขากำลังมานี่ดอกกำลังมา ดอกกำลังมาทั้งนั้นเลยนี่อันนี้ก็ดอกอีกครับ อันนี้นีโม่นะครับ มันอยู่ฝั่งนี้ผมก็หลงผมเข้าใจว่านีโม่มีอยู่แค่นั้น ไม้ทำจนงงนะครับ คือเอามาทิ้งไว้นี่ผมก็ลืม โขดเบอเริ่มเลยครับ สวย ถ้าใคร ถูกใจหรือว่าพอใจนีโม่ต้นนี้ก็ ผมแบ่ง 2,500 ครับต้นนี้ แต่ถ้าไม่ใช่ดีโม่ปกติผมก็น่าจะแบ่งอยู่ประมาณ 2,000 นะครับ แต่โขดเขาสวยนะครับ แล้วก็ทรงเขาได้ คือ สวย ถ้าใครจะรับไปก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าดีโม่ ถ้าจะอีกรออีกทีก็น่าจะ หมดฝนนะครับ ถึงจะ มีจำนวนพอ ครับ ก็ ชวนชมน้องของขวัญก็กราบขอบพระคุณเพียงเท่านี้ครับ เพราะว่า ก็ กลัวลูกค้าจะว่าหายไป <laughs> ก็ไม่มีไม้จะแบ่งครับ ไม้ก็ดอกหลอมแหลมหลอมแหลม มันช่วงนี้ไม้ยังไม่ค่อยสวย เพราะว่าฝนตก โอ้โห เนี่ยครับ ตกจน น้ำยังท่วมอยู่เลยครับ หายไป 4-5 วันเมื่อคืนกระหน่ำ น้ำยังนองอยู่เลย ทำท่าจะดีหน่อยก็เอาอีกแล้ว ไม้พวกนี้ทำเพิ่งจะลงปลูกใหม่ทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นทรงสูงสวยๆ ช่วงนี้ก็ทำไปเรื่อยๆ ไม้มันจะยังไม่ค่อยสวย ผมก็เลยไม่กล้าเอาลงขาย แล้วก็ราชินีชุดแดงก็เนี่ยครับ มันจะเป็นต้นเล็กๆ คือราชินีชุดแดงเนี่ย ที่ ประมาณสักเดือนหนึ่งอะครับ น่าจะ แบ่งขายได้ละ แบ่งขายได้เยอะอยู่ เป็นชุดเดียวกันเนี่ยครับ เป็นกระถาง น่าจะเป็นกระถาง น่าจะประมาณ 12 นิ้ว 11 นิ้วอะครับ ไซส์จะประมาณนั้น เพราะว่า ตอผมทำกิ่งตอจะค่อนข้างเยอะ นี่ก็ชุดแดงครับ อันนี้ก็ทำไว้ อันนี้เอกมงคล2 นี่สูงหน่อย อันนี้ก็ชุดแดง ทำไว้ ก็ชวนชมน้องฝันขอกราบขอบพระคุณ ลูกค้าเพียงเท่านี้นะครับอ๋ออันนี้ก็ของ นี่ของพี่บอยอยู่นี่ อันนี้อะไรนะขอให้รวย นี่ของพี่บอย ผมวางไว้ทั่วไปหมดไม้ วางไว้จนหลง คิตตี้ ของคุณป้านะครับ ก็เดี๋ยว รอสักหน่อยนะครับ รอให้เขาฟื้นดีๆก่อน ครับกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ไม่หายไปไหนนะครับพ่อค้ายังอยู่ <laughs> ครับสวัสดีครับ